ราศีลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะภาพรวมนะฮะถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะมีความลงตัวนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับในหลักโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวของท่านนะฮะเรียกว่าดาวพระศุกร์นะครับซึ่งณขณะนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพแห่งความเจริญก้าวหน้าครับเพราะฉะนั้นครับแปลว่าการประสานงานการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามทีครับที่ทำในช่วงหรือห้วงระยะเวลาณขณะนี้ครับมีมุมที่จะเจริญก้าวหน้าและมีมุมที่จะเกิดความมั่นคงครับอีกประการสำคัญครับดาวประจำตัวของท่านนะฮะอยู่ในภพภาษาโหราศาสตร์ครับภพสุภะครับสุภะเป็นความสุขนะก่อนหน้านี้นะอาจจะไม่มีความสุขเท่าที่ควรแต่หลังจากนี้ไปจะก่อเกิดความสุขเพราะฉะนั้นครับเรื่องอะไรก็ตามทีที่มีเหตุของความทุกข์ใจในช่วงก่อนหน้าครับหนึ่งมันจะตัดได้นะครับปล่อยวางนะฮะได้เริ่มต้นใหม่นะครับสองสามารถที่จะพลิกฟื้นนะชะตาครับนะกลับมาแก้ไขให้มันอยู่ในระบบระเบียบนะฮะนี้มีมุมที่ดีขึ้นมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นครับแปลว่าภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการนะทำมาหากินการดำเนินชีวิตครับในช่วงระยะเวลานี้ครับมีความโดดเด่นเป็นที่สุดครับอาจารย์ขอการันตีเลยนะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองครับในเรื่องของการงานนะครับจังหวะตอนนี้นะฮะคุณจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีนะฮะคุณจะเป็นดวงชะตาชีวิตที่สวนเศรษฐกิจครับอ่าคนอื่นเขาตกกันคนอื่นเขาอึดอัดกันครับคุณจะมีแนวโน้มที่ค่อยๆเริ่มดีขึ้นหรือถ้าพื้นชะตาเดิมของท่านนะฮะดีด้วยมันก็จะมีโอกาสที่จะสวนกระแสนะครับนะการค้าขายก็จะค้าขายดีนะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาใครที่รู้สึกนะติดขัดในเรื่องของการงานนะฮะก็มีโอกาสได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆณขณะนี้นะทุกข์ใจเรื่องของการที่จะต้องสมัครงานตกงานมานานนะจังหวัดตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เรียกนะได้พูดคุยในเรื่องของเงินเดือนนะมีโอกาสที่จะไปทำงานนะในองค์กรบริษัทห้างร้านใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในขณะนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับจังหวัดตอนนี้ครับดาวเกี่ยวกับเงินของท่านภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวอังคารนะฮะดาวอังคารเนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรในภาษาโหราศาสตร์ครับมหาจักรเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีในทางโหราศาสตร์แปลว่าจังหวัดตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนเงินถุงเงินถังมากกว่าช่วงที่ผ่านมาครับเกณฑ์ในเรื่องของการกันทองก็จะคึกคักมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีเลยครับถือว่าดวงค่อนข้างที่จะดีในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของความรักครับแต่เรื่องของความรักเนี่ยนะ ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ครับ ดวงคุณเนี่ยถ้าเฉพาะตัวเองเนี่ยดี ถ้าคุณเป็นคนโสดอ่าการหา แฟนพูดคุยกันเนี่ยมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับความรักใหม่ๆเข้ามาได้ขณะนี้ แต่ว่าอาจจะบอกใครรู้ไม่ค่อยได้อ่าอันนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสด แต่ถ้า คุณเป็นคนที่มีคู่แล้ว คุณใจเฮฮาปาจิงโกะเยอะ จนแฟนคุณรู้สึกน้อยใจ รู้สึกรู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่นะ มันมากเกินไปหรือเปล่า มันมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับพื้นฐาน เรื่องของครอบครัวในช่วงนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึง ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้ครับผมตามนี้นะครับ เอาละฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านนั้นเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ